สวัสดีครับอาณาฟาร์มสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมาดู มดแดงกันนะครับ หลังจากที่เรานำมดแดงลงไปอยู่ในตู้กระจกประมาณ หกวันแล้วนะครับหกวันแล้ว นี่ครับบางส่วนก็อยู่ข้างนอกนะครับ ติดกับตู้กระจกนะครับ มีบางส่วนนะครับที่เข้าไปอยู่ในขวดแล้วนะครับ นี่ครับขวดข้างล่างนะครับ จะเต็มขวดแล้วนะครับ ส่วนข้างบนนี่ครับเริ่มทยอยนะครับ เริ่มทยอยเข้าแล้วนะครับ มาดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็บางส่วนก็ได้นำไข่นะครับคาบไข่เข้าไปอยู่ในขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนบางส่วนก็ นำไข่มาติดไว้นะครับ ตามตู้นะครับ นี่ครับ เราก็จะเก็บนะครับ เก็บ ใบไม้นะครับ ใบไม้ออกค่อยๆทยอยเก็บออกเรื่อยๆนะครับนี่ครับ นี่คือมดงานนะครับ มดงานมาหาน้ำนะครับ มาเอาน้ำไป ให้ มดที่อยู่ในรังนะครับ นี่ครับบางส่วนก็จะทำรังอยู่แบบนี้นะครับ บางส่วนก็ยังไม่เข้า ขวดนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สนใจอยากจะเลี้ยงก็สอบถามได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ข้างล่างก็มีบางส่วนนะครับที่เข้าไปอยู่ ครับ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะนะครับข้างล่างครับ ส่วนมากก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับข้างล่างก็เริ่มเริ่มเข้าไปสำรวจขวดแล้วนะครับนี่บางมีบางส่วนนะครับที่อยู่นอก นอกอ่านอกขวดนะครับ ก็ทำรังเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับในขวดครับ เริ่ม ทยอยเข้าไปอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ บางส่วนก็ วนอยู่นะครับนี่ครับ ในตู้กระจกครับ เห็นไหมครับไข่ขาวๆนะครับ ไข่พวกนี้จะเป็น อ่าจะเป็น มดงานนะครับ เป็นไข่ของมดงานนะครับ โตขึ้นมาก็จะเป็นตัวมดนะครับ ตัวมดงานนะครับ นี่ครับ เต็มขวดเลยครับ ขวดนี้ อ่าเป็นขวดชั้นล่างนะครับ ขวดชั้นล่าง นี่ครับ เป็นขวดเล็กนะครับ ที่ผมใส่ไว้ อ่าก็มีขวดใหญ่ ขวดใหญ่ก็เพิ่งเอามาวางไว้เมื่อคืนครับ แต่ยังไม่มีมดเข้าไปสำรวจนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอาณาฟาร์มนะครับ ช่องเล็กๆครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด อ่า Subscribe ไว้นะด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ จากอาณาฟาร์มนะครับ นี่ครับ มาดูอีกครั้งครับดูอีกครั้งครับนี่ครับ ส่วนใบไม้ใบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เอาออกครับมดก็จะมาสร้างรังนะครับแถวๆใบไม้นะครับ คือทางที่ดีนะครับ เราก็ต้อง เอาใบไม้นะครับ ออกให้หมดนะครับ อย่าให้มีใบไม้อยู่ใน ตู้นะครับ หรืออยู่ในชั้นที่เราเลี้ยงนะครับ นี่ครับพฤติกรรม ของมดงานนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี สองนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมว่ามดนะครับจะ เข้าไปอยู่ในขวดแล้วก็จะออกไข่แบบไหนนะครับ ไข่จะ ใหญ่หรือเปล่านะครับ ก็ลอง ติดตาม ก็เฝ้าติดตามไปด้วยกันนะครับว่าการเลี้ยงนะครับจะได้ไข่ที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ มี บางคนนะครับก็บอกว่าต้องมาจาก นางพญานะครับ ต้องมาจากนางพญานะครับ ก็เดี๋ยวผมรอดูนะครับว่า จะจะมี จากตามธรรมชาติของมดก็ น่าจะ มีนางพญานะครับ ต่อรังนะครับ แต่ละรังจะต้องมีนางพญาหนึ่งตัวนะครับ ก็น่าจะเหมือนผึ้งนะครับ นี่ครับดู รวมๆนะครับ นี่ครับก็คือเป็นตู้ปลานะครับ ตู้ปลาสองชั้นนะครับ เป็นตู้ปลาเก่านะครับ นี่ครับ อาหารของมดก็เป็นประเภทแมลงนะครับ แมลง ที่ผมให้ก็จะเป็นแมลงสาบดูเบีย แล้วก็เลดรันเนอร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ